ความรุ่งเรืองของไทยยืนยงมาจนถึงปัจจุบันก็ด้วยภูมิปัญญาของบรรพบุรุษที่ได้คิดประดิษฐ์สมุดไทยขึ้น จึงได้มีการบันทึกจดจารสร้างสรรค์งานศิลปะ ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม ศาสนา ขยายออกวงกว้างสู่สังคม และยังเป็นงานที่ฝากไว้ให้อนุชนรุ่นหลังได้มีหลักฐานในการศึกษาค้นคว้าเรื่องราวในอดีตทุกแง่ทุกมุม เมื่อสามารถสร้างกระดาษทั้งชนิดขาวและชนิดดำได้แล้ว ก็เกิดการสร้างสมุดขึ้นมาที่เรียกว่า สมุดไทย กลายเป็นวัสดุอุปกรณ์ที่ทรงคุณค่า ที่ทำให้เกิดการสร้างสรรค์งานด้านการช่างต่างๆ ตั้งแต่ช่างอุตสาหกรรมในครัวเรือนทำกระดาษ ช่างหัตถศิลป์ ช่างอักษรศิลป์ ช่างพุทธศิลป์ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาติ และเป็นสิ่งสะท้อนความเจริญแห่งชาติมาแต่ในอดีต